างนะครับปัญหาอาชญากรรมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางจังหวัดเชียงรายได้มีการเกิดเหตุคนร้ายครับวิ่งราวชิงทรัพย์ร้านทองในห้างสรรพสินค้าตำรวจมั่นใจนะครับคนร้ายยังกบดานอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุครับ จากกรณีเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีของเมื่อวานนี้นะครับเกิดเหตุคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ร้านทองในห้างสรรพสินค้าย่านตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกเทคนิคจันศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
จากภาพกล้องวงจรปิดได้เห็นว่าคนร้ายเนี่ยได้เข้าไปในร้านขณะที่พนักงานกำลังเก็บของเพื่อปิดร้าน จังหวะที่คนร้ายเข้าไปชิงทอง พนักงานก็ยังคว้าถาดใส่ทองหนีได้ทันค่ะ จากนั้นคนร้ายก็วิ่งหลบหนีไป ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าคนร้ายไม่ได้วางแผนล่วงหน้า จึงไม่ได้สวมถุงมือหรือปิดบังหน้าตา และร้านทองแห่งนี้ก็ไม่ได้มีการติดลูกกรงป้องกันการโจรกรรม จึงทำให้โอกาสที่คนร้ายจะเข้าไปชิงทรัพย์เนี่ยก็ง่ายขึ้นหลังเกิดเหตุค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านดู่ก็สั่งการให้ชุดสืบสวน เร่งค้นหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย ซึ่งจากภาพกล้องวงจรปิดก็คาดว่าน่าจะติดตามคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีได้โดยเร็วค่ะ